Ba-da, ba-ba, ba-da, ba-da-ba, ba-da, ba-ba,
สวัสดีค่ะวันนี้นะคะก็มาพบกับเลนะคะในรายการเลชวนชิลนั่นเองนะคะเลก็พาเพื่อนๆมาที่จังหวัดสระบุรีนะคะใกล้ๆแค่นี้เองที่นี่เขาเรียกว่าศูนย์ศึกษาธรรมชาติเจ็ดโคตรโป่งก้อนเส้านั่นเองชื่อแปลกๆใช่ไหมแต่เพื่อนๆยังไม่รู้ว่ามีอะไรดีมากดีที่นี่นะคะเพราะเลก็เพิ่งเคยเห็นเหมือนกันนี่จากด้านหลังนี่คืออุดมอุดมสมบูรณ์มากนะคะธรรมชาติสำหรับใครที่ชอบอยู่กับธรรมชาตินะคะอยู่ในป่าอยากเรียนรู้พันธุ์พันธุ์พืชต้นไม้อะไรอย่างนี้แปลกๆนะคะไม่ว่าจะเป็นสัตว์ป่าหรืออะไรอย่างเงี้ยแนะนำมาที่นี่เลยแล้วก็สำหรับใครที่
ba-da.
อยากเอ่อลงลงมาจากกรุงเทพหรือว่ามาจากจังหวัดอื่นๆนะคะแนะนำว่าให้มาที่นี่เพราะว่าที่พักก็คือเป็นบ้านหลังๆนะคะแล้วก็สามารถพักได้หลายคนแล้วก็มีหลายหลังด้วยแล้วก็สามารถปั่นจักรยานได้รีแลกซ์ออกกำลังกายหรือว่าดูนกชมไม้อะไรอย่างเงี้ยมีเยอะมากจริงๆอย่างด้านหลังเลยนะคะนี่แสดงให้เห็นถึงธรรมชาติแล้วก็มีนกเลยเห็นนกอะไรก็ไม่รู้น่าจะเป็นนกกระยางมั้งตัวสีขาวนะคะแล้วก็เงียบมากบริเวณรอบข้างก็จะมีเต็นท์ถ้าใครไม่ชอบนอนเขาเรียกว่าอะไรอ่ะไม่ชอบนอนบ้านเป็นหลังหรือว่าอยากจะดูธรรมชาติก็จะมีพวกเต็นท์ให้กางด้วยนะคะแล้วก็เรื่องธรรมชาตินี่แน่นอนเลยนะคะเดี๋ยวเลก็จะพาไปดูว่าจะมีต้นไม้ต้นไหนบ้างเนี่ยเลก็เห็นว่ามันก็ มีเหมือนเคยเห็นนะแต่จำชื่อไม่ได้เดี๋ยวต้องไปดูว่ามันมีต้นไหนอะไรบ้างแล้วเลก็จะพาเพื่อนๆไปที่ไหนเดี๋ยวต้องตามเลมาดูนะตอนนี้ขอเดิน ตอนเช้าเนี่ยขอวิ่งจ็อกกิ้งข้างนอกก่อนเดี๋ยวตามเลมา มาเลจะพาไปเที่ยวไหนไปเอาละค่ะนี่ต้นที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่นี้ก็คือต้นมะค่าโมงนะคะหรือเรียกในทางการค้าอีกอย่างหนึ่งว่าต้นมะค่าใหญ่หรือว่ามะค่าหลวงนั่นเองต้นของเขาเนี่ยจะมีลักษณะใหญ่มากนะต้นนี้คือเขาบอกว่าเป็นไม้พันไม้ที่สำคัญในพื้นที่เลยนะคะอ่ะเดี๋ยวจะไปดูกันอีกว่ามีต้นอะไรบ้างเดี๋ยวตอนนี้เลยจะพาไปน้ำตกระหว่างทางเราจะเจอนกเจอไม้หรือว่าเจอสิ่งอะไรอีกก็เดี๋ยวจะถ่ายมาให้ดูแต่ระหว่างเมื่อกี้นี้เลเห็นด้วยเป็นน้องกระต่ายไม่รู้ว่ากระต่ายเขาเลี้ยงเองหรือว่าหรือว่ามันเกิดจากธรรมชาติไม่แน่ใจแต่น่ารักมากแต่ระหว่างทางนี้เราจะเจออะไรกันบ้างเดี๋ยวตามเลยมาดูมาเลยมาเลย เย้ตอนนี้นะคะเลก็เดินทางมาถึงแล้วน้ำตกเจ็ดคตนั่นเองน้ำตกเจ็ดคตนี้จะอยู่ในหน่วยพิทักษ์อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่นะคะก็บรรยากาศจะบอกว่าร่มรื่นมากแล้วตอนนี้นะคะเป็นเวลาเช้าแต่มีนักท่องเที่ยวมาแล้วจะได้ยินเสียง นักท่องเที่ยวนะคะเสียงน้องๆเด็กๆนี่เล่นน้ำกันสนุกสนานเลยจะบอกว่าน้ำน่าเล่นมากแล้วก็สวยงามมากนะคะบรรยากาศรอบๆนี่ก็จะเป็นต้นไม้แล้วก็ธรรมชาติเยอะมากนะคะจะมีน้องผีเสื้อไม่รู้ว่าเป็นพันธุ์อะไรบ้างนะเขาเรียกว่าพันธุ์หรือเปล่าชนิดอะไรบ้างหรือว่าอะไรแต่น่าสวยมากจะเป็นสีสวยมากน่าจะเป็นผีเสื้อป่าเออเลยเห็นว่าข้างในนี้นะคะก็จะมีอีกน่าจะมีให้เดินให้เดินไปอีกมั้งเดี๋ยวเราตามมาดูกันว่าจะเป็นยังไงมามาเดี๋ยวพามาเล่นน้ำตกปกติไม่ค่อยได้เล่นลงน้ำเท่าไหร่นะเพราะว่ากลัวน้ำนะคะเมื่อคืนก็ไม่ได้อาบน้ำมานี่กะจะมาอาบที่น้ำตก <laughs> โอเคตามเลยมาเร็วๆ
ปาปา ปาดาปาดาปา ปาดาปาปา ปาดาปาดาปา อยากจะชวนเธอไปนั่งรถเล่นกินลมด้วยกัน กินข้าวนั่งเล่นไปดูหนังดูพระอาทิตย์ตกน้ำ หาความ
นี่จะบอกว่ามีผีด้วยผีน่ารักมาก อุ้ยมีผึ้งด้วยอ่ะ มีหลายตัว
ไปกับฉัน เลชวนชิล
แล้วเขาก็ไม่หนีด้วย น่ารักมาก แล้วก็ถ่ายนะเขาไม่ทำไมทำไปถ่ายรูปหรอ
ปาดาปาปา ปาดาปาดาปา ปาดาปาปา ปาดาปาปา
น้ำเย็นมากไม่พอ น้ำไม่พอ ดีแล้วว่าเช้าไปอาบน้ำมา เออกลับอาบ
อยากจะชวนเธอไปนั่งรถเล่นกินลมด้วยกัน
ยังไม่ได้อาบ
กินข้าวนั่ง
สนุกมาก น้ำเย็นมาก
หนังดูพระอาทิตย์ตกน้ำ หาความสุข ลืมทุกข์ไปสักวัน ท่องเที่ยว ไปกับฉัน
เอาละค่ะเหน็ดเหนื่อยมากเลยตอนนี้นะคะ หลังจากที่เลก็ไปเล่นน้ำตกมาเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ก็รู้สึกว่าเสียพลังงานมาก ก็เลยจะต้องสรรหาร้านอาหารแล้ว แต่มีคนแนะนำมาว่าที่นี่นะคะ มาสระบุรีจะต้องพลาดไม่ได้เลย นี่เลยร้านนี้เลย บ้านน้ำเคียงฟ้านะคะ ก็บรรยากาศรอบข้างทำไมถึงเป็นบ้านน้ำ คือบรรยากาศรอบข้างเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นเขื่อน ตอนแรกเลยคิดว่าเป็นแม่น้ำเลยนะ เขาเรียกว่าเป็นเขื่อนกักเก็บน้ำนะคะ ของจังหวัดสระบุรีเลยนะคะ บรรยากาศแบบชิลมากแบบเย็นสบายนะคะ สามารถตกปลาได้อะไรอย่างงี้นะคะ แต่เมนูที่นี่นะคะ มีหลายเมนูมากมายเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอืมเอ๊ะ อุบไว้ดีกว่า เดี๋ยวเดี๋ยวไปดูดีกว่าว่ามีอะไรบ้างนะคะ เขาบอกว่าอร่อยห้ามพลาดเลย จะต้องมาสระบุรีจะต้องมาทานที่นี่ อ่ะ เดี๋ยวมี เดี๋ยวมีเมนูอะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวตามเลเข้าไปดูข้างในเลย มากินพร้อมๆกันเร็วๆๆๆ อ่ะตอนนี้นะคะเลก็ได้เข้ามานั่งในร้านแล้วนะคะ ตอนนี้อาหารก็เตรียมพร้อมแล้วคือหิวมากนะคะ หลังจากที่ไปเล่นน้ำตกมาแล้วนะคะ ก็สูญเสียพลังงานตอนนี้ก็ อาหารเต็มไปหมดนะคะ เดี๋ยวเลก็จะเริ่ม บอกแล้วกันว่ามีเมนูไหนบ้างอ่ะมาอย่างนี้นะคะ อย่างแรกเลย เป็นต้มยำกุ้งยอดมะพร้าวอ่อน โอ้โห หอมมาก จะบอกหอมมากเลยกุ้งตัวเบ้อเร่อเขาเรียกว่าตัวใหญ่มาก <laughs> เป็นกุ้งใหญ่เป็นกุ้งใหญ่นะคะ ต่อไปนะคะก็เป็นปลากระพงนี่เลยเดี๋ยวจะให้ดูนะคะปลากระพงนะคะทอดแล้วก็ยำสมุนไพรนะคะนี่สำหรับน้ำยำสำหรับราด หอมมากอ่ะแบบ ได้กินแล้วแบบกลิ่นน้ำยำเปรี้ยวๆนะคะโอ้โหถ้าใครชอบทานเปรี้ยวนี่น่าจะแบบไม่พลาดอ่ะเมนูนี้ก็เด็ดมากๆเลยนี่เมนูนี้เลยนะคะสำหรับคนที่คนแนะนำมาก็คือไก่ไฟแดงไฟยังไงไฟแดงงงนี่ไงไก่ไฟแดง <laughs> แล้วก็อันนี้นะคะคือมาด้วยกันมาด้วยกันคือจะบอกว่าคุ้มมากอันนี้ก็คล้ายๆกับเขาเอาไปรวนมาแล้วก็ทอดกรอบแห้งอร่อยมากจริงๆนะคะอันนี้ก็เป็นผักกูดไฟแดงนั่นเองบางคนไม่รู้จักคืออะไรผักกูดตอนแรกเลยก็ไม่เคยกินเหมือนกันเดี๋ยวจะลองมาชิมกันนะคะว่าเป็นยังไงอ่ะอันนี้นะคะก็คือลาบหมูทอดเดี๋ยวเรามาดูนี่ ต้องหันทางนี้ลาบหมูทอดจะบอกว่า เคยกินแต่ลาบที่มันเปียกๆเคยกินใช่ป่ะลาบแต่เปียกๆแต่ทอดๆยังไม่เคยกินนะคะอ่ะอันนี้นะคะก็เป็น นี่ผักหวานนะคะผักหวานอะไรเนี่ยผักหวานเอ่อ อันนี้นะคะก็เป็นผักหวาน ผักหวานกุ้งสดยำเป็นเป็นเป็นยำผักหวานกุ้งสดนะคะจะบอกว่า คนเนี่ยแนะนำอันนี้คือเป็น signature ของร้านเหมือนกันนะคะอร่อยมากอันนี้ก็เป็นเอ่อกุ้งนี่นี่เลยกุ้งตัวโตมากอีกแล้วเป็นคนที่ชอบกินกุ้งพอดีเลยนี่นะคะกุ้ง เป็นกุ้งใหญ่นะคะซอสมะขามนั่นเองนี่กุ้งใหญ่ซอสมะขามนะคะกุ้งจะบอกว่าตัวโตมากรสชาติจะเป็นยังไงคือยังไม่รู้นะคะเดี๋ยวต้องลอง เอาเลยไหม เขาต้องราดก่อนหรือเปล่าอ่ะ อุ้ยท่านผู้ชม <laughs> มีหอยด้วย หอยนางรมนี่ จุดเด่นต้องอยู่ที่น้ำยำด้วยนะยำสมุนไพรทอดกรอบ อืม น้ำยำนี่เหมาะสำหรับเลยมากเลยบอกว่ารสชาติออกเปรี้ยวหวานคุณผู้ชมรู้ไหมมันเหมือนอะไร มันเหมือน รู้จักต้นเฟิร์นปะที่มันใบยาวๆอ่ะแล้วมันมีหยักๆเฟิร์นที่เขาเลี้ยงกันอ่ะ กินจุ้มกัน หืม มันตัวอะไรนะ ทำไมถึงว่าซอสมะขามเขาจะมีรสชาติ อมเปรี้ยวแล้วก็มีหวานแซมขึ้นมานะ อร่อยทุกอย่างเลยอ่ะ หมดยังอ่ะ ขอที่มีคำนะ สำหรับร้านนี้นะคะเลก็ให้เต็มเลยนะห้าดาวเอาไปเลยจะบอกว่าอร่อยทุกอย่างเลยแล้วมีเมนูให้เลือกอีกมากมายยังไม่ได้ชิมยังไม่ได้ชิมมีแค่นี้เองนะแต่ถูกใจเลทุกอย่างเลยนะคะสำหรับใครที่มาสระบุรีนะคะต้องไม่พลาดเลยร้านนี้นะคะอยู่สวัสดิการบ้านน้ำเคียงฟ้านะคะต้องมาย้ำนะคะว่าเป็นร้านบ้านน้ำเคียงฟ้าต้องมาที่นี่เลยนะคะอาหาร อร่อยทุกอย่างไหมไม่รู้แต่เนี่ยที่มาเนี่ยกินแล้วอร่อยทุกอย่างเลยนะคะบรรยากาศก็ดีมากเลยนะคะอยู่เหมือนอยู่ท่ามกลางแบบ มีน้ำล้อมรอบอะไรอย่างเงี้ยสำหรับใครที่ชอบแบบธรรมชาติเย็นๆอะไรนะคะแล้วก็ฟังที่เนี่ยเปิดเพลงเพราะด้วยนะคะแนวแบบว่าแนวเลไงเลชอบมากเลยนะคะต่อไปก็ ขออนุญาตทานก่อนแล้วต่อไปเลยก็จะไปที่พักแล้วจะบอกว่าที่พักอยู่ไม่ไกลจากที่นี่เลยนะคะเดินต๊อกแต๊กต๊อกแต๊กต๊อกแต๊กก็ถึงอ่ะแต่ตอนนี้นะคะเลขออนุญาตทานก่อนนะคะเพราะว่าอดใจไม่ไหวแล้วหิวมากแล้วก็อร่อยด้วยนะคะเดี๋ยวต่อไปก็จะไปที่พักกันจะอยู่ตรงไหนเดี๋ยวตามเลมานะคะตอนนี้ขอกินก่อน เห็นไหม ตอนนี้นะคะก็ได้เวลาพักผ่อนแล้ววันนี้นะคะเราก็มากันที่นี่เลยบ้านต้นปาล์มรีสอร์ทหลังจากที่เลได้ไปกินไปเที่ยวมาใน Navigator นะคะได้แบบว่าลุยมากๆเลยนะคะตอนนี้ก็ได้เวลาพักผ่อนแล้วเลเลือกที่นี่เพราะอะไรมันเป็นที่พักหลักร้อยคือ หาง่ายมากนะคะเพราะว่าอยู่ในเมืองสระบุรีเลยในตัวเมืองเลยนะคะเข้ามาไม่ลึกไม่ไกลเท่าไหร่นะคะข้างหน้าร้านนี่ก็มีร้านอาหารนั่นแหละที่พาไปชิมมาอร่อยมากคือถ้ามาที่นี่นะคะจะต้องชิมอาหารร้านนี้เลยนะคะที่เลพาไปเมื่อสักครู่นี้นะคะคือแบบ อร่อยอ่ะมันเป็นอาหารของจังหวัดสระบุรีเลยแต่วันนี้นะคะเลก็ขอพักที่นี่เลยนี่เห็นไหมเอ่ยต้นปาล์มรีสอร์ท ข้างหน้าคือถ้าขับผ่านมานี่ก็จะเห็นชัดเจนเลยนะคะแนวเอ่อเขาเรียกว่าอะไรอ่ะแนวป่าป่าแนวป่าป่านะคะ <laughs> เพราะแต่งตัวแนวนี้มาก็ต้องแนวป่าป่าคือข้างในแบบว่า สวยมากนะคะแล้วก็ที่พักนี่โอเคนะคะแล้วก็ทิวทัศน์นี่แบบรายล้อมไปด้วยเขาเรียกว่าทัศนียภาพของตรงนี้นะคะก็เห็นอ่างเก็บน้ำเลยนะคะของจังหวัดสระบุรีสามารถมาตกปลาได้ใช่หรือเปล่าอันนี้ไม่รู้นะ <laughs> แต่มีคนตกปลาแล้วนะคะสำหรับใครที่ชอบตกปลา fishing อะไรมีก็แนะนำมาที่นี่เลยแล้วต้องมาพักที่นี่ด้วยนะคะอ่ะเดี๋ยวจะเป็นยังไงอะไรยังไงก็ขอ ขอไปพักผ่อนดีกว่านะคะสำหรับ วันนี้นะคะทริปวันนี้นะคะก็ จบลงด้วยแค่นี้แล้วกันเพราะว่าทริปหน้าเดี๋ยวจะมีอีกแน่นอนแบบว่าลุยๆบอกว่าลุยเลยลุยๆเลยนะคะเลยก็จะไปแบบ แยบๆก่อนว่าจะอาจจะเที่ยวป่าอะไรอย่างงี้นะทริปนี้ก็ขอตัวลากันไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
ปา ดาปาปา
บ๊ายบาย
ปาดาปาดาปา
ขออนุญาตนะคะ นี่ตอนแรกเลก็นึกว่าคือไม่เกี่ยวหรอกตอนแรกเราก็นึกว่าเฮ้ยทำไมชอนเขาที่นี่เขาแปลกๆมันยาวจังเลยอะไรอย่างเงี้ย
อยากจะชวนเธอไปนั่งรถเล่น
แต่ไม่ใช่นะ มันเป็น น้ำเจ็ด
กินลมด้วยกัน
น้ำเจ็ด ชลบุรีน้ำเจ็ด
กินข้าวนั่งเล่นไปดูหนังดูพระอาทิตย์ตกน้ำ
เอาตลาด ตลาด น้ำตกเจ็ด มันเอามารวมกันอะ